ก็สวัสดีทุกๆคนที่ลงเข้ามาดูด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสรุปรายละเอียด patch ล่าสุดนั่นเองก็คือ patch อะไรวะ เนี่ย patch note หนึ่งจุดห้าจุดสามสิบสามแปด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ โดย patch นี้นะเป็น patch ที่แบบอัปเดตมาแล้วคือโดน nerf กัน ไปถึงเก้าตัวด้วยกันนะ โดน nerf เยอะมาก patch นี้ไม่รู้ทำไมแบบ nerf เยอะจริงๆ nerf เก้าฮีโร่ คืองงมาก nerf ป้อม nerf อะไรด้วย เฮ้ย ไม่ nerf ป้อมนี่หว่า โดยฮีโร่ตัวแรกที่ buff เลยนะครับผมก็คือคลินนั่นเอง คลิน อ่า เขาว่ามณฑลเขาบอกนะว่าคลินนะใช้เวลาในการเกิดนานเกินไปสำหรับการเป็นนักยิงคือเคลียร์ creep อะไรพวกนี้นาน แล้วก็ความแรงของ skill อะไรพวกนี้มันก็ยังไม่พอที่จะเคลียร์ creep แต่ละ wave ให้มันจบเร็วๆอะไรเงี้ยมัน ยังไงวะ ความสามารถในการเคลียร์ creep lane มันน้อยเกินไปนั่นแหละ ก็เลยปรับให้มันสามารถเคลียร์ creep ได้ง่ายขึ้น ในต้นเกมแล้วก็ตอนกลางเกมนะ โดยปรับประมาณนี้ก็คือ skill หนึ่งเนี่ย จะเพิ่ม damage ตอนต้นเกมจาก สองร้อย เป็น สองร้อยห้าสิบ และเพิ่ม damage ตอนปลายเกมจาก สี่ร้อย เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ใช้ mana ลดลงจาก แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า เป็น หกสิบ ถึง แปดสิบห้า นะ ส่วน skill ที่สอง cooldown skill ลดลงจาก สิบสอง เหลือ สิบ วิ และถ้าหากว่าเราใช้โดน โดนศัตรูเนี่ย จากที่มันจะลด cooldown ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปคือเบเนเดตต้าถูกปรับให้สมดุลมากขึ้นนะ โดยเขาบอกว่าตัวนี้นะมันโหดเกินไปในช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมก็เลย ปรับลด damage นิดหน่อยสำหรับ skill หนึ่ง skill หนึ่งนี่ทำให้เรียกว่านะ เวลาในการร่ายเอฟเฟกต์อ่ะมันเร็วขึ้นก็คือจะฟันไวขึ้นนั่นเอง แต่ว่า damage ที่ทำได้จะลดลงไปหนึ่งร้อยนะเห็นไหมจาก สามร้อยถึงห้าร้อย เป็น สองร้อยถึงสี่ร้อย ลดลงไปหนึ่งร้อย ส่วนมันมี damage สองรอบเนาะ รอบที่สองนี่จะทำความเสียหายจาก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อย เป็น หนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ลดลงไปถึง แปดสิบ เลยทีเดียว ส่วน skill สองของเบเนเดต้าเนาะ จะได้รับ skill ใหม่ก็คืออ่าถ้าหากว่าเรากดใช้ skill ปุ๊บ ถ้าหากว่าเรา block damage จากศัตรูได้ไม่ว่าจะเป็น creep หรือว่าฮีโร่เนี่ยทุกๆ damage เลย เราจะชาร์จ skill ติดตัวจนเต็ม โอเค นี่คือ skill ใหม่นะ ส่วน passive อันนี้โดน nerf passive เนี่ยจะทำ damage จาก หนึ่งร้อย บวกพลังโจมตีกายภาพทั้งหมดเป็น ห้าสิบ บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพทั้งหมดนะ จาก สองร้อยยี่สิบ ของพลังโจมตีกายภาพทั้งหมดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพบวก ห้าสิบ ซึ่ง damage มันน้อยลงครึ่งหนึ่งเลยมั้ง เออ ครึ่งหนึ่งเลยนะ อาจจะเกินครึ่งด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่า damage ที่ทำใส่ creep จะเพิ่มขึ้นสาม จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ตัวที่โดน buff ตัวต่อไปก็คืออ่า Estes นั่นเอง โดย Estes จะ buff skill หนึ่งนะ จะทำให้ได้เอฟเฟกต์ใหม่ก็คือ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าใช้ลิงก์กับทุกๆคนเลย ลิงก์กับตัวเองไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แล้วก็ ไม่รู้ว่า ทั้งเพิ่มความเร็วทั้งเราแล้วก็เพื่อนเราด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปลองเล่นนะ ส่วน หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ตัวที่โดน buff ใน patch นี้มีสองตัว ปรับสมดุลตัวหนึ่งแล้วก็โดน nerf ไปอีกเก้าตัวด้วยกัน เอ้ยเก้าหรือแปด แปด แปดตัว ตัว ตัวแรกเลยที่โดน nerf หนักก็คือบารัส <coughs> ซึ่ง เอช พี พื้นฐานของบารัสนะ โดน nerf ลงมา สองร้อย เฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮ้ย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวะหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อย โอเค ลดลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เอช พี พื้นฐาน แล้วก็การเติบโตของ เอช พี เนี่ยจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ต่อเลเวลเนี่ยเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า ต่อเลเวล นะ แล้วก็ Ultimate เนี่ยเพิ่ม cooldown ขึ้นไปอีกจาก สี่สิบสอง ถึง สามสิบ วินาทีเป็น ห้าสิบ ถึง สี่สิบ วินาที ซึ่งมันนานมากเลยนะผมว่า ต้นเกมนี่คือแบบใช้ ulti ทีนึงก็คือต้องเล็งดีๆอ่ะ แล้วถ้าว่าเสีย ulti ฟรีก็ จบเลยนะ <coughs> ตัวต่อไปก็คือ Lunox นั่นเอง โดยทางมณฑลเขาก็บอกมาว่า Lunox เนี่ย สำหรับ ใน rank แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์เนี่ย คือมัน damage มันสูงเกินไป อ่า damage ที่มันทำใส่พวก roaming tank support อะไรพวกนี้มันเยอะเกินไปใช่ไหม ก็เลย ปรับให้ความสามารถในการเล่น Lunox เป็น jungle เนี่ยลดลงปรับลด damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทำลายเลือดแทงค์เนี่ยลดลงไปอีก ก็คือ skill หนึ่งเนี่ย ไอ skill หนึ่งพลังความมืดนะ พลังแห่งความโกลาหลนั่นแหละ damage สูงสุดจาก สองร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยสี่สิบ เหลือแค่ สองร้อย ถึง สามร้อย แต่ได้แลกมากับ โบนัสพลังเวทจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ damage โบนัสที่ทำความเสียหาย เอช พี สูงสุดของศัตรูเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของศัตรู และ ถึงจะลดลงนะ แต่ก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เอฟเฟกต์นี้สามารถมีผลกับ creep ได้แล้ว แล้วก็ Ultimate อ่าร่างความโกลาหลเนี่ย cooldown จะเพิ่มขึ้น จาก สิบแปด ถึง สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า ถึง สิบห้า โดยตอน late game cooldown ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินาทีนะ แล้วก็ ลูน็อกซ์นี่ออกของลด cooldown ไม่ได้อยู่แล้วด้วย อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า อาจจะเล่นได้อีกนิดนึง แต่อาจจะเล่นยากกว่าเดิม ต่อไปคือจอเฮดที่เพิ่งขาย skin epic ไป พอขายเสร็จก็ nerf เลยจ้า Nerf จริงหรือเปล่าอ่ะ อ่านแล้วเหมือนไม่ได้ nerf เลยอ่ะ ดูนะทุกคนเขาบอกว่า จอเฮดเนี่ย burst damage หนักเกินไป แล้วก็ตอนต้นเกมเนี่ยมันถึกเกินไป ก็เลย nerf skill สอง เกราะของจอเฮดหลังจากกด skill แล้วจะได้เกราะใช่ไหม จะลดลงจาก หกร้อยถึงหนึ่งพัน เป็น สามร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย แต่เพิ่มพลังโจมตี โบนัสพลังโจมตีกายภาพเพิ่มจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ก็ยังงงนะ มัน nerf จริงหรือเปล่า อืม ลดเกราะแต่เพิ่ม damage เฮ้ย มันลดจริงหรือเปล่าวะ <laughs> ต่อไปก็คืออลิส อลิสโดน nerf ultimate ทำให้ damage ลดลง การฟื้นฟู เอช พี ก็คือดูดเลือดนั่นแหละ ดูดเลือดจาก เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ เป็น หกสิบ ถึง แปดสิบ หน่วย late game มันก็ยังเท่าเดิม แต่ต้นเกมมันลดลง สิบ หน่วย mana ที่ใช้ก็ลดลง ต้นเกมใช้เท่าเดิม แต่ late game ใช้ ลดลง สิบ หน่วย อืม ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะ แล้วก็ตัวต่อไปที่ patch ที่แล้วก็ nerf patch นี้ก็ยังจะตามมา nerf อีก นั่นก็คือหลิงนะ ก็คือแสดงความเสียใจกับ main หลิงทั้งหลายด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ nerf หนักขนาดนั้นหรอก คือ nerf เรื่องการใช้ energy นั่นแหละ หลิงนี่เป็นอะไรกับ energy นักหนาก็ไม่รู้ nerf อยู่นั่นแหละตรงนี้เนี่ย โดย energy ที่ใช้ของเอ่อ energy ของ skill หนึ่งเนี่ยจะใช้เยอะขึ้นจาก สามสิบห้า ถึง ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้า ทุกเลเวล แล้วก็ฮิลดาโดน nerf นะ ฮิลดาโดน nerf passive ก็คือ เกราะหลังจากเข้าไปในพุ่มไม้เนี่ยจะได้ รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ใช่ไหม เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุด ฮาริสก็โดน nerf โดย เกราะที่ได้หลังจากใช้ skill สองเนี่ยจะลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย ก็คือตอนต้นเกมเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าเดิม แต่ late game เนี่ยเกราะจะลดลงจาก สามร้อย เหลือ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็โบนัสพลังเวทจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ nerf ทั้ง damage nerf ทั้งเกราะเลยนะ เซเลน่าร่างปีศาจ skill หนึ่งนะครับผมโดน nerf เรื่อง damage ทำ damage ตอนต้นเกมลดลง หนึ่งร้อย จาก สามร้อย เหลือ สองร้อย ตอน late game ลดลง ห้าสิบ จาก สี่ร้อย เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เฮ้ย แต่ว่า โบนัสพลังเวทเพิ่มขึ้นนะ จาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเพิ่มมาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ nerf ก็ได้ อาจจะแรงขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เขาเขียนมาว่า nerf อะเนาะ ก็น่าจะ nerf แหละ แต่อาจจะ nerf ไม่มาก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ nerf แต่ไม่ได้ nerf หนักมากก็คือฟาซ่า ก็ยังไม่ได้ nerf damage นะ nerf แค่ cooldown skill ultimate ให้มันนานขึ้นให้มันใช้ ultimate ได้ ไม่ค่อยบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้ก็จาก สามสิบ เอ้ยจาก ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง วินาทีเป็น สามสิบหก ถึง ยี่สิบแปด วินาทีก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับผม ต่อไปก็คืออัปเดตเกี่ยวกับ skin เนาะ โดยวันที่ หนึ่ง มกราคมเนี่ยจะเป็น skin Starlight ของเบเนเนต้า skin Street Bowl นะครับผม แล้วก็จะเป็น skin ของวาเลีย Epic กงล้อนะครับผมจะเอามาขายใน showcase Epic ในวันที่ ห้า มกราคมเช่นเดียวกัน ส่วน Magic Chest จะมี ผู้บัญชาการตัวน้อยตัวใหม่นะครับผม พร้อมกับ skin ของผู้บัญชาการตัวใหม่นี่แหละ จะเข้ามาวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมนี้ แล้วก็ร้านค้าชิ้นส่วน skin หายากในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับผม ร้านค้าชิ้นส่วน skin หายากจะเอา skin ไซคลอป คิมมี่ คาจา กรอก อลูกาด วาเรีย ออกนะครับผม ใครยังเก็บดองไว้อยู่ก็ รีบๆซื้อนะ วันที่ สิบหก เนี่ยมันจะไปละ แต่ก็จะมี skin มาแทนนะ ใครรอ skin ไหนอยู่ก็เตรียมตัวได้เลย ก็คือมี skin ของ อัลดัส skin ของคลิน คาริน่า ไลล่า เฟรย่า แล้วก็ skin แสงดาวของอากัส ทั้งหมดนี้เป็น skin สมาชิกแสงดาวก็คือ Starlight ทั้งหมดเลยนะ ต่อไปก็คือร้านค้าชิ้นส่วนฮีโร่นะครับผม โดย ทางมณฑลจะเอาฮีโร่ชู เฟนนี่ ควินิเวีย เบเนเดตตา วาเรีย และเวล มาแทนตัวเก่าก็คือ ราฟาเอล ฟรังโก อีซุนจิน เอ็กซ์บ็อก คลอด แล้วก็เอสเมอรันดา นะครับผม ต่อไปเรามาดูการปรับปรุงเกี่ยวกับ สนามรบกันบ้างดีกว่าเนาะ โดยอันดับแรกเลยก็จะปรับรูปลักษณ์ไอเทม สาม ชิ้นนี้นะครับผมก็คือ Divine Glaive Arcane Boot แล้วก็ Rose Gold Meteor สาม อย่างนี้จะถูกปรับรูปลักษณ์ใหม่ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการปรับป้อมปืนชั้นนอกนะครับผม โดยป้อมปืนชั้นนอกเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ใหม่ก็คือ หากเกราะของป้อมยังอยู่นะครับผม ฮีโร่พันธมิตรจะได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อไปก็คืออันที่สามการปรับ minion ปรับให้ความเร็วการเคลื่อนที่ของ creep เลนกลางนั่นแหละ ถูกลดความเร็วลงเหลือหกเหลือไม่ใช่เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ดิ ถูกลดความเร็วจากเดิมลง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็คือการปรับ buff แดง buff ฟ้านะ โดยจะปรับให้มันเกิดเร็วขึ้นจาก สามสิบ วินาทีเป็น ยี่สิบห้า วินาทีตอนเริ่มเกม แล้วก็จะทำให้การเติบโตของพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทเนี่ยลดลงจาก ห้า หน่วยต่อนาทีเป็น สอง หน่วยต่อนาทีก็คือตีง่ายขึ้น ตี buff แดงง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ทำให้ฟาร์มฟาร์มง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ส่วนการปรับเกี่ยวกับเต่าครั้งนี้นะครับผมก็คือทำให้มันเกิดเร็วขึ้นก็คือจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีตอนต้นเกมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีตอนเริ่มเกม แล้วก็ทำให้จำนวนเต่าสูงสุดที่เกิดภายในเกมเนี่ยจาก สาม ตัวเป็น สี่ ตัว แล้วก็ทำให้เกราะของเต่าเพิ่มขึ้น เอ๊ะ ทำให้เต่าถึกขึ้นหรือว่าทำให้เราได้เกราะเยอะขึ้นวะ Physical and Magic Defense เอ้ย มันไม่ได้เขียนว่า buff นี่หว่า แสดงว่า ตัวเต่าเนี่ยจะได้รับพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทเนี่ยจาก สามสิบเจ็ด หน่วยเป็น แปดสิบ หน่วยก็คือถึกขึ้นตีเต่ายากขึ้น ทำให้แบบช่วงต้นเกมเนี่ยมีการเอาเต่าได้ช้าลงนะครับผม ส่วนการปรับเล็กๆน้อยๆให้กับแถบ เอช พี ของฮีโร่และ creep นะครับผม โดยปรับการแสดงผลนั่นแหละ ทำให้หลอดเลือดของฮีโร่และ creep เนี่ยเป็น หนึ่งพัน หน่วยต่อ หนึ่ง ช่อง ใน หนึ่ง ช่องจะมี หนึ่งพัน หน่วยนะครับผม ส่วนของเต่าและหลอดเนี่ยใน หนึ่ง ช่องจะมี เอช พี อยู่ สองพัน หน่วย คำนวณได้ง่ายๆประมาณนี้ ปรับเล็กๆน้อยๆอีกอย่างนึงก็คือปรับปรุง เอฟเฟกต์ skill ของ Jawhead skin Epic นั่นเอง skin Epic ที่เพิ่งเอามาขายนี้นะ skin อะไรวะ Showcase Epic เอ่อ Samurai Mesh ใช่ไหมนั่นแหละ ปรับให้เอฟเฟกต์มันดูดีขึ้นมั้งนะ เพราะเราก็ไม่มีเราก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงอันเนอะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอ้ย ใช่สำหรับ patch นี้ อ๋อ แล้วก็เหลืออีกอันนึงก็คือ skin Epic ที่อ่ามาใน Showcase Showcase Epic น่ะ ก็คือมาให้สุ่มจะเปลี่ยนชื่อจาก skin Epic เป็น Collector นะครับผม โดย skin Epic ก็จะเป็น skin ที่เปิดขาย แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แต่ skin Collector ก็จะเป็น skin ที่มาในวงล้อไม่สามารถซื้อได้นั่นเอง อืม หมดละ โดย patch นี้ก็ปรับเยอะนะ ปรับเยอะกว่า patch ที่แล้วมากเลย patch ที่แล้วปรับแค่ฮีโร่เอง ซึ่ง ผมว่า patch นี้ มีผลต่อฮีโร่หลายๆตัวนะ เพราะว่า บางตัวโดน nerf บางตัวก็โดน buff เอาเป็นว่าใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเม้นลงใต้ description ได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมอ่านอยู่แล้วไม่ค่อยมีคนเม้นอยู่แล้วแหละ ก็จะมาอ่านจะมาตอบให้ก็แล้วกัน แล้วก็ใครที่ชอบเห็นว่าคลิปนี้มันเอ้ยมันมีความรู้มันมีสาระก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เอ๊ะกดแชร์เหรอ กด subscribe ดิ subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ เวลา อัปเดตอะไรที่สำคัญสำคัญ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้ละขอบคุณที่มารับชมรับฟังรักคนดูทุกๆคนเลยนะครับ บ๊ายบาย ทำไมต้องทำเสียงหลอกด้วยวะ